สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและ รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสาระดีมีสาระนะครับที่นำเรื่องราวเกี่ยวกับ การเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับการต่อนกเขาใหญ่มาแนะนำมือใหม่เซียนใหม่ทุกท่านนะครับผม เอาวันนี้นะครับก็มาดูนะครับเจ้าน้ำโสมนะครับหลังจากที่ ผมได้ ให้ยานะครับป้องกันนะครับโรคระบบ นะครับทางเดิน หายใจนะครับหรือนะครับโรคที่เกี่ยวกับหลอดลมอักเสบนั่นเองนะครับซึ่งเป็นโรคที่ ร้ายแรงนะครับร้ายแรงมากๆนะครับถ้า อาการหนักสุดก็คือจะหายใจนะครับอ้าปากแบบพะงาบพะงาบนั้น ส่วนมากนะครับนกก็จะไม่รอดนะครับส่วนมากนกจะเสียชีวิตนั่นเอง นะครับวันนี้นะครับก็มาอัปเดตนะครับ อาการว่าการใช้ยาติดต่อกัน นะครับ ต่อเนื่องนะครับโดยไม่เปลี่ยนน้ำ นะครับก็จะให้แบบเห็นไหมครับในกระปุกก็จะเป็นสีเหลือง นะครับน้ำสีเหลือง นะครับก็มาดูนะครับความสดชื่นนะครับของนกนะครับความกระปี้กระเป๋าของนกนี้มีไหม นะครับตรงนี้ก็ไม่มีปัญหา นะครับสามารถที่จะ ให้นะครับยานั้นได้เลยนะครับ แต่ระยะเวลาเขาว่า ห้าถึงเจ็ด วันนะครับตรงนี้ก็คือ ยาอาจจะไม่เสียแล้วครับพี่น้องแต่ว่าถ้าให้เกินเจ็ดวันหรือไปเนี่ยแปดวันเก้าวันเนี่ย นะครับนกมันก็จะได้รับยาที่เกินขนาดนะครับอาจจะทำให้นกนั้น มีอาการเหนื่อยมีอาการ ขน พองนะครับห่มคลุมอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันจะเป็นอันตรายนะครับแทนที่จะเป็นยาที่ป้องกันนะครับก็เลย กลับกลายเป็นว่านะครับทำให้นกนั้นป่วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่สี่นะครับยังไม่เต็มวันนะครับก็จะเป็นช่วงเย็นๆนะครับถึงจะเต็มวันสี่วันนะครับก็ถือว่าสามวันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว นะครับในการที่ จะต้องเปลี่ยนน้ำนะครับโดยประมาณก็สามวันสี่วันนี้ก็คือเราต้องมาดูอาหารดูอะไรแล้วนะครับตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนบ้างอะไรเป็นธรรมดา นะครับแต่ส่วนมากผมจะ ทำวันต่อวันเลยนะครับนะถ้าเป็นไบโอเนี่ยผมจะทำวันต่อวัน นะครับจริงๆมันได้นะครับมันได้แบบนี้แหละนะครับมันแบบยาวไป สามสี่ วันอย่างเงี้ยได้เลย นะครับเพียงแต่ว่าผมอยากให้ยานั้นมัน ใหม่นะครับอยู่ทุกวันอย่างเงี้ย นะครับนะสำหรับตัวนี้เจ้าน้ำโสมก็ คึกนะครับคึกปกตินะครับดีทุกอย่างเลยนะครับดิ้นเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับนะครับ นะครับ ดิ้นเหมือนเดิม <laughs> นะครับไม่มีอาการ ซึมเศร้านะครับเงาไงอะไรทั้งสิ้นนะครับหลังจากให้ยามา สามถึงสี่ วันนะครับสี่วันนี้ก็ถือว่ากินแล้วครับเมื่อเช้านี้ นะครับเขาน่าจะกินอาหารกิน น้ำเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าครบสี่วันแล้วนะครับอาหารเช้ากินไปแล้วนะครับเนาะ อ่าก็ ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่ายาทุกตัวนี้เราต้องดูครับว่า ใช้ป้องกันนะครับหรือใช้รักษานะครับต้องแยกให้ดี นะครับถ้าใช้รักษานี่คือไม่ควรให้กินแบบ พร่ำเพรื่อแบบนี้นะครับก็คือรักษาก็คือให้มันเกิดอาการก่อนนะครับค่อยเอาไป รักษานั่นเองนะครับ แต่ตัวนี้มันเป็นยาที่เขียนว่าป้องกันนะครับโรค หลอดลมอักเสบ นะครับ ก็สามารถที่จะ ให้ได้เหมือนไบโอ บี สิบสอง ไบโอ บี สิบสอง ก็ช่วยป้องกันนะครับการย้ายที่ของนก นะครับนกเป็นหวัดอะไรประมาณนี้นะครับเกิดจากความเครียดอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จะ คิดว่านะครับน่าจะใช้ได้เลยนะครับตัวนี้เพราะว่าส่วนประกอบหลักๆที่มีเยอะก็คือ อาจจะเป็นวิตามินนะครับเป็นวิตามินซะมากกว่านะครับไม่ใช่เฉพาะตัวยาล้วนๆนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบอยากจะทำเป็นตัวยาที่แบบว่ารักษาคือต้องให้การผสมน้ำนะครับน้อยลง นั่นเองเพื่อให้ตัวยานั้นมัน เข้มข้นขึ้นนั่นเองนะครับเนาะ สำหรับตัวนี้นะครับก็ไม่มีอาการ ซึมเศร้าเงาหงอยอะไรนะครับผมก็จะเปลี่ยนน้ำนะครับเปลี่ยนน้ำแล้วครับเพราะว่า ถือว่านานแล้วนะนี่นะครับสำหรับผมนะสำหรับผมคือถือว่าแช่ไว้นานนะครับผมนะเพราะว่านกมันอาจจะ รับยาเข้าไปเยอะจนเกินไปนะครับบางทีนี่คือไม่ต้องข้ามวันนะครับถ้าเกิดเราผสม ตัวยานี่เยอะจนเกินไปนี่ก็จะทำให้นกนั้น เกิดอาการแบบกุมยานะครับกุมยาก็คือแบบเหมือนกินยาเกินขนาดนะครับจะทำให้นก เศร้าเหงาซึมนั่นเองนะครับเนาะ นี้ผมก็ ใช้นะครับตามที่ เอกสารยาบอกนั่นแหละพี่น้องครับว่าใช้เท่าไหร่นะผมก็ทำไปในคลิปที่แล้วแล้วนะครับเป็นอย่างไรก็ ท่านก็ไปย้อนดูได้นะครับวันนี้ก็เลยนะครับมาอัปเดตอาการนะครับให้พี่น้องดูนั่นเองครับสำหรับ เจ้าน้ำโสมนะครับวันนี้ก็ฝนลงเม็ดอีกแล้วครับพี่น้องครับดูครับ ไม่รู้ว่าจะได้ไปต่อนกหรือเปล่าวันนี้นะครับดูบรรยากาศก็ ไม่น่าจะได้ไปแล้วครับนี่เริ่มแรงขึ้นมาอีกแล้วนะครับเมื่อวานก็โดนอัดเต็มๆนะครับไม่มีแดดเลยนะครับวันนี้ก็เริ่มตั้งแต่เช้า นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาสองโมงเช้าแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> ก็เลยมาอัปเดตอาการนะครับพี่น้องดูผมก็รอลุ้นอยู่นะนะว่าจะเป็นอะไร <laughs> นะครับเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเขาเขียนมา ห้าถึงเจ็ด วันติดต่อกันก็คงจะไม่มีปัญหานะครับแน่นอนตรงนี้เพราะว่า เชื่อใน ตัวยาอยู่แล้วแล้วก็ฉลากยานะครับอยู่แล้วตรงนี้นะครับก็มาอัปเดตนะครับให้พี่น้องดูนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโรคนะครับที่ เราต้องป้องกันนะพี่น้องนะถ้าอย่างนี้คือจบเลยนะครับถือแสดงว่าเราป้องกันได้แน่นอนไม่ว่าจะเป็นโรคหลอดลมอักเสบเนี่ยนะครับมันก็จะไม่เกิดกับนกนะครับแน่นอนนะครับตรงนี้เราต้องช่วยกันป้องกันเพราะว่ามันเป็นโรคอันตราย ชนิดหนึ่งเลยนะครับมันไม่แสดงอาการอะไรเลยนะครับมีแต่ห่มคลุมนะครับหรือขนพอง นะครับเราก็จะรู้แค่ว่ามันแค่นั้นเราก็ไม่รู้แล้วว่ามันเกิดจากอะไรละทีนี้อ่าเป็นหวัดหรือเปล่านะครับอะไรประมาณนี้ นะครับแต่ถ้าเป็นอุจจาระก็จะเห็นได้ดีก็คือขี้เขียวขี้ขาวนะครับเอาทีนี้มาดูอุจจาระบ้างนะครับก็ปกตินะครับเห็นไหมครับนี่นี่ก้อนเมื่อเช้านี้นะครับเนาะ ก็ ไม่มี เป็นน้ำเนาะถ้ากินยามากเกินไปนกไม่กินอาหารมันจะเป็นน้ำนี่ก็มีก้อนมีอะไรอยู่ นะครับอันนี้เป็นปกติถือว่า ไม่แพ้ยานั่นเองนะครับสำหรับ เจ้าน้ำโสมนะครับแต่ถ้าตัวไหนที่แพ้ยานี่ผมว่าอุจจาระน่าจะ ไม่เป็นก้อนนะครับน่าจะแบบเป็นน้ำเพราะว่าเขากินอาหารไม่ได้นะครับก็จะมีแต่น้ำที่ ขับถ่ายออกมานั่นเองนะครับเนาะเห็นไหมครับดูครับการดิ้น <laughs> ยังเป็นปกติครับผมไม่ซึมเนาะ เอาละพี่น้องครับตัวยาแต่ละตัวนั้นนะครับเราต้องเน้นนะครับเราต้องเน้นว่าให้ตรงกับโรคมากที่สุดนะครับอ่ามันถึงจะได้ผลจริงนะครับถ้าเกิดเราไปอ่าใช้ตัวยาแบบรวมๆมันก็อาจจะได้ผลแต่ว่า มันไม่ตรงจุดนะครับตรงนี้นะครับหรืออาจจะใช้เวลาในการรักษานาน นะครับอ่าแต่ถ้าเป็นตัวยาที่ตรงจุดนะครับอ่านแล้วมันมี โรคนะครับในซองนั้นที่ตรงตามโรคของนกเราก็สามารถนำมาใช้ได้เลยนะครับอย่างเช่นเนี่ยครับโรคโรคหลอดลมอักเสบนะครับก็ใช้ยา ตัวนี้ได้เลยนะครับถ้าเป็นหวัดเบื้องต้นหรือซึมเศร้านะครับเบื้องต้นก็สามารถใช้ยาไบโอ บี สิบสอง นะครับหรือหรือว่าถ้าเป็นโรคขี้เขียวขี้ขาวก็ใช้ยาซัลฟาเมตนะครับในการที่จะ ป้องกันนั่นเองหรือรักษานะครับหรือมีตัวยาอื่นครับอาจจะชื่ออย่างอื่นนะครับแต่ว่าให้ดูที่ ตัวยาแล้วก็สรรพคุณที่ที่เขาให้มานั่นเองนะครับผมเอาล่ะพี่น้องครับก็ เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ รักษานกท่านให้ดีนะครับที่สำคัญคืออาหารอย่าให้ขาด นะครับน้ำให้สะอาด นะครับถาดอุจจาระนะครับให้สะอาดนะครับไม่หมักหมมนานจนเกินไปจะทำให้เกิดโรคอันตรายร้ายแรงกับนกได้นะครับผมก็เอาไว้ประมาณนี้ครับ เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับ สำหรับผมนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ